กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางพ่อเพชรกับแม่นางนะครับได้ยินข่าวว่าถูกกันอีกแล้วนะฮะสามหมื่นเจ็ดอีกแล้วนะครับผมงวดนี้งวดที่ 7 แล้วนะครับ FC ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพ่อเพชรจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับผม
ดีครับ
ค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับ
สวัสดี
บพ่อเพชร
พ่อเพชรครับผม
แอดมิน
อืม
ครับ
สวัสดีเป็นทางการค่ะ
ครับ สวัสดีเป็นทางการอา
พ่อเพชร คือหูยินข่าวแม่นางเพิ่นได้
แม่นางถือหลายบ่
สามหมื่นกว่าอีกและบ่
เออ โอ้
เอาโค้งสุดท้ายหมู่เจ้าบ่มาเด้
เออ แม่นอีหลีอะ
อืมมาบ่ทันน่ะ
ก็บอกให้มาโค้งสุดท้าย มันฝัน
เออ
อืม
ฝันมันสิฝันแม่นช่วงต่องวดกับ
เออ
กับเอ่อตอนโค้งสุดท้าย
เออ
เอาโค้งสุดท้ายบ่หันฝันจังใดจังถือค่ะ
อ่า โค้งสุดท้ายเมื่อกี้นี่บอก
จ้างวดที่ผ่านมา
ฝันเกี่ยวกับรถรถดีแม่คันสีดำมันมันยกล้อขึ้น
อืม เออ
เชิดหน้าขึ้นจั่งซี้นะ
โอ้
คือคือคือรถมันหอนะ
ครับผม เออ ๆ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 
รถเหาะ
อ่ารถมันหอขึ้นจั่งซี้เห็นบ่
เออ
เออ
เออนั่นล่ะป้ายก็เลยตีตามป้ายทะเบียนเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ ครับ
3061แม่นบ่ล่ะ
เออ
นั่นล่ะ
อืม
โอ้ บ่แม่นได้ฮอด เทิงบนเทิงล่างพู้นติ
อันตั่ว
ได้เบิดเลย
เออบาดที่นี่เราก็จุดธูปอยู่หั้น
อืม
ที่เลาจุดธูปอยู่หั้นเลาเลาบอกว่าเลาเห็นหกหกหนึ่งหนึ่งกับหกหนึ่งสองน่ะ
เออ แม่นๆๆ
หกสองหนึ่งน่ะ
เออๆ
แม่นบ่
ๆ ๆ แม่น ๆ ๆ
เออนั่นแหละ
อืม
เราเห็นหกหนึ่งหกสองแต่ว่าผมผมเห็นหกแปดหนึ่ง
เออ ๆ อ๋อ
กับ เอ่ออิหยังแปดหนึ่งหนึ่งเอ่อหกหนึ่งหนึ่ง
เออ อืม มีมี
นั่นล่ะ
มีอยู่ แต่ว่าหั้น
ที่นี่ที่นี่ยามมื้อคืนมาน่ะ
คือ
ก่อนหวยจะออกน่ะ
เออ ๆ
อืม
ก็ฝันเห็นรถคันดำเนี่ย
เออ
รถคันดำเนี่ย
อืม
มันมันมันยกล้อขึ้นจั่งซี้
มันมันยกล้อซื่อซื่อบ่รึอยู่ซื่อซื่อมันยก
ยกแต่บ่คว่ำ
เอ้า ก็คือ
มีคนขับบ่
ฮะ
มีคนขับบ่
ก็บ่
อยู่ซื่อมันยกขึ้นเลย
เออ ฝันเห็นว่ามันหน้าหน้ามันลอยขึ้นจั่งซี้นะ
หน้าลอยขึ้นเลย เออ
ทีนี้
อืม
ก็เลยตีตามป้ายทะเบียน
ค่ะ
เออ
3061
เออ เพราะมันยกขึ้นนี่ต้องขึ้นตัวหนึ่ง
แม่น
โอ
มันก็เลยได้
้
สามศูนย์
ได้
ทั้งบนทั้งล่าง
กะ
แม่น
สามศูนย์กะเลขหน้ารถพอดีพอดีตัว
เออ
อืม
หั้นเนาะ
อืม
ค่ะโค้งสุดท้ายค่ะมีแต่ผู้ติดภารกิจ
นั่นล่ะ
อืมแม่น
หนูก็ไปลืมโทรศัพท์ไว้อั่นพู้น
เออบอก
กะนวลพู้นน่ะ
อืม
บอกอยู่ว่า
อืม
มันสิมันสิฝันช่วงโค้งสุดท้ายน่ะ
อืมอืม
นั่นล่ะกับต่องวด
กับต่องวด
อืม
ทีนี้เมื่อวานนี่วันพระเนาะ
แม่นๆอืม
วานวันพระก็จุดธูปขออีกเดะ
อืม
จุดธูปขอต่องวดลองเบิ่งว่า
อืม
มันมันจะได้ตัวใด
อ๋ ม
เพิ่นจะให้ตัวใดเพิ่นจะให้โชคให้หมานตัวใดก็อันนี้ก็ลองอันนั้นเอาเด้อมันได้
อืม เออ พิพิจารณาเบิ่งเอาเนาะอืม
เลขที่ได้จุดธูปเมื่อวานเนี่ย
อืม
มันผมได้ถ่ายรูปไว้อยู่
ครับผม
ตัวไหนพ่อ
อะ จุด
อ้าว
สี่ห้าเจ็ด
เออ พอบ่
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
457
จุดต่องวดแม่นบ่ค่ะ
อ่าสี่ห้าเจ็ดจุดทองหมด
อืม
อืม
อ่า ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ
อ้าว บ่ฝันบ่คะนี่
ฮะ
บ่ฝันบ่ต่องวด
บ่ยังบ่ทันได้ฝันอยู่
โอ้ บ่ทันได้ฝันได้หยัง
บ่ทันได้ฝันได้หยังอยู่
คืองวดที่แล้วแม่นางเพิ่นได้
คือฝันน่ะฝันอยู่แต่ว่ามัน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 
มันบ่เป็นเลข
เออ มันบ่ทันได้เป็น
โอ้บ่เป็นหยังค่ะเว้า
อิหยัง
เว้าให้ฟังก็ได้
บ่มันจับบ่ได้
เอ้า
จักว่าไปทางไหนแหน่
โอ
เออ
้
ฝันว่าได้ไปจั่งซี้บ่ค่ะ
มัน เออ ขึ้น
ก็เลยมาจุดธูปนะพ่อ
ไปเมื่อคืนนี้
ฮะไม่ๆจุดธูปก่อน
จุดธูป ก่อน
อืม
จุดธูปก่อนกลางวันเด้
อืม
ก่อนวันพระนะพ่อ
เอ่อ วันพระ
วันพระพอดี
อืม
วันพระพอดีเลยเมื่อวานน่ะ
โอ้
นั่นแหละ
ได้สี่ห้าเจ็ด
เออ สี่ห้าเจ็ด
โอ
จุด้ธูปได้
ค่ะแล้วก็ฝันดี
ขอ ขอพระภูมิมาล่ะ
อืม
อืม ครับ อืม
คือ
ว่าที่ตรงนี้มันจะเป็น
อา
ที่ เอ่อ เป็นสามเหลี่ยม
อืม สามเหลี่ยมธง
สามเหลี่ยมธงเด้
อืม
ครับ
สามเหลี่ยมธง
อืม
ธงอ่าคล้ายๆธงตรงนี้ที่เป็นการธงลงไปนี่เห็นบ่
อืมๆ
ค่ะ
มันเป็นแบบธงเลยล่ะ
เออ เป็นคือธงนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละ
อืม ก็เลยภูมิเพิ่นเลยดี
เพิ่นเพิ่น แม่น
อืม
ภูมิเพิ่นดี
สิเป็นปู่แม่นบ่ค่ะ
ฮะ
ปู่นี่เพิ่นเอิ้นชื่อปู่หยังค่ะ ภูมิอยู่นี่
อ้าวจักแหล้วเนาะปู่บ้านปู่เมืองเพิ่นนั่นแหล้วอยู่นี่
อื
ปู่บ้านยางซองนี่ล่ะ
ม หมู่บ้านยางซอง
เออบ้านยางซองตำบลหนองบัวอำเภอเพ็ญจังหวัด
สี่ห้า
อืม
อุดรธานีเรานี่ล่ะ
ครับ ก็คือพ่อจะได้โชคกับท่านเป็นประจำนะพ่อเนาะ
เอ่อ แม่น เพราะว่าด้านหลังนี่จะมีหนองเดะ ด้านหลังเป็นหนองเป็นหนอง
อืม ครับ
หนองผืออะ
ครับผม
หนองใหญ่อยู่นี่เพิ่นก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ล่ะ
กี่งวดแล้วพ่อถูกมาเนี่ย
โอ้ มันห้าหกงวดแล้วบ่
ป๊าดโธ่
โอ้โธ่
ห้าหกงวดหรือ
โอ้
ห้าหกงวดแล้วล่ะมั้ง
จน ย่างไก่จนบ่ทันเนาะ
อืม
เขามากินนำมาขอเลขนำ
ฮ้วยดังฮอดพู้นเดะ
เออ
ทางเชียงใหม่พู้นเดะ
ส้มตำอุดร
เออเออ
บ่
ดังฮอดพู้นน่ะ
อืม
แวะ
ส้มตำอุดรบ่อเพชรเนี่ย
เออ
อืม
เออกัน
แวะ มาแต่เชียงใหม่ก็ยังมาแวะกินเนาะ
พะเยา
พะเยาติ
อืม
พะเยาโอ้โฮ
โอ้
มาแต่พะเยา
ห้างวด
พะเยา
ห้างวดเหรอพ่อ
ฮะ
ประมาณห้างวดเนอะที่เราถูกถูกติดติดกันมาเนี่ย
อืม
โอ้
แม่น
ถูกหลายกว่านั้นเนาะ
มัน มัน
แต่ว่าติดกันห้างวด
ห้าหกงวดนี่ล่ะเดะ
อืม 6
หกงวด
อา
โอ
หกงวด้นี่ล่ะเดะ
งวดต่อไปนี่งวดที่ 7 แม่นบ่
แม่น
โอ
งวดนี้งวด้ที่เจ็ดเดะ
7 งวด
โอ
ค้รับ FC ครับ
อืม
อืม
ผมถือว่า
เออ เออครับผม
อา
ก็ถือว่าเอ่อ
พ่อเพชร
พ่อเพชรนี่ร้านไก่ย่างนี่
อา
แม่น
แม่นตลอด แต่ว่าต้องรอโค้งสุดท้าย
อืม
แม่น
มาฟัน
จะแม่นต่องวดหรือว่าโค้งสุดท้ายอย่างนี้ใช่ไหมแม่ใช่ไหมพ่อ
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
เออส่วน ส่วนหลายสิมาต่องวดหรือว่าโค้งสุดท้ายครับ
มันทั้งสองอย่างเลยเดะ
มันทั้ง 2 อย่างเลย
อา เพราะมันบางเทื่อมัน มัน มันจะต้องเอา เอ่อ จับ จับหัวชนท้าย
อ๋อ บางทีเข้า เข้ามาตัวเดียวกัน
แม่น
อืมแล้วก็มั่นใจ
บางเทื่อหัน อา ว่าหั้นมันมั่นใจว่า
โอ้ มั่นใจนี่หยุมเลยบัดนี้
ช่วงโค้งสุดท้าย
สามหมื่นเจ็ดแต่ว่า
เออ
แม่นเราได้สามงวดต่อเด้ของที่
โอ้
ของแม่นางอะนะ
เออ
โอ้
แม่นางเป็นผู้ซื้อ
เมื่อวานเราก็เมื่อวานเมื่อวานจุดธูปได้457เราซื้อหวย
อ
โอ
อืม
ืม ค้รับผม
กับข้าวรายวัน
อาหารกลางวัน
อืมครับ เออ
ถูกบ่บัดนี้มื้อวาน
อาหาร ฮะ
วานได้บ่
ก็ว่าได้ตั่ว
โอ
นั่น
ว่าได้เท่าใด
้ ได้ซุมื้อ
นั่นล่ะ
อืม ครับ
เสี่ยง เสี่ยงดวง
รายวันก็ได้อีก
เอ้า ไปรายวันได้เดะ 457 นี่เพิ่นว่า
เออ แม่นๆ ๆ อืม
แต่ว่า แต่ว่าผมบ่เล่น
อ
อ่า
อืม
ืม
ผมบ่เล่น
สี่
ผมบ่ซื้อ
สามหมื่นเจ็ดนะครับ
แฟนเป็นผู้ซื้อ
งวดก่อนก็สามหมื่นเจ็ด
แม่น
อ่างวดนี้ก็สามหมื่นเจ็ดอีกแล้วพ่อ
แม่น
อ้าวสาม 37,000 นี่
เอามาเป๊ะแท้
3 งวดแล้วตั่วหนิ
แม่น
อ้าว ซื้อ ซื้อจั่งใดคือได้
บนล่างไง
คือได้ส่ำกันตลอดอะนะเออ
เออ
อ้าว
ความหมายคือได้ส่ำกันตลอดทั้ง ส 3 งวดน่ะ
ลงทุนส่ำเก่า
ก็ตัวโต๊ดไง
โอ
ตัว้โต๊ด 7,000
ซื้อส่ำเก่า
เออ
ก็ ก็เลยได้ส่ำเก่า
ตัวโต๊ด7,000แล้วก็ไป
อืม
แม่นบ่อันนั้นมันก็
เออๆ
ค่ะ
ๆโอ้
อันนั้นก็
อันนั้นอันนี้แหน่ รวมกันหลายอย่าง
ตกเอ่อ
เอารวมกัน
ผู้หนึ่ง 20,000ผู้หนึ่ง10,000
ค่ะ
โอ้
ซี้นะ
โอ้ๆ
เทิงผัวเทิง
ๆ ๆ
คันว่า
เมีย
ๆ เออ
บ่
ได้แต่เมียผู้เดียว
ได้แต่เมียผู้เดียว
แม่น
อืมให้
โอ
ให้แต่เมียซื้อ
้พ่อเพชรจะฝัน
อืม
ครับ
อืม
เราเป็น
บัดนี้แม่นางเพิ่นบ่ฝันบ่
เราเป็นผู้ฝันเอาโชคให้
ต่องวด
โอ้ เป็นผู้ฝันเอาโชคให้เพิ่น เออ เพิ่น เพิ่นมีหน้าที่ซื้ออย่างเดียว
บ่เดะ เราซื้อ เราซื้อมันก็สิบ่ถูก
โอ
คนอื่น้ สิบ่ถูกก็เลยบ่ซื้อ
โอ้ โอ้
ถ้าฝันให้หมู่เอา
จั่งค่อยแม่นเนาะ
เอา ลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
เออ
ห่าเที่ยห่าเที่ยมันโชคเนาะ
ค่ะเป็นเป็นแนวทางเนาะพ่อเพชร
ครับผมอืม
เออ ๆ
เนาะ
อืม
ๆ ครับ ๆ ๆ
ค่ะขอบคุณพ่อเพชรค่
ครับนี่ก็ต้องขอขอบคุณพ่อเพชรคร
ครับๆ ๆ ครับ ครับ ขอ
ะ
ับ
ครับผม
บคุณครับครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ FC พ่อค้าไก่นะครับ พ่อเพชรกับแม่นางนะครับ FC ครับผมถูก 37,000อีกแล้วนะฮะสำหรับแนวทางของพ่อเพชรนะครับผมครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า。